GAC AION N60 มินิแวนไฟฟ้าเตรียมลุยตลาดจีนต้นปี 2026 GAC AION ขยายไลน์อัพรถยนต์พลังงานใหม่ AION N60 มินิแวนไฟฟ้า ที่เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในจีนช่วงไตรมาสแรกปี 2026 ถูกวางให้เป็นรถรุ่นที่ 9 ของแบรนด์ AION นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี 2018 โดยรุ่นนี้มาในงานออกแบบที่แตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน จุดเด่นอยู่ที่ชุดไฟหน้า LED ที่เป็นแบบเส้นยาว เต็มความกว้างด้านหน้า พร้อมกระจังหน้าแบบปิดและล้ออัลลอยดีไซน์ 3 ก้านคู่ ขนาด 17-18 นิ้ว ด้านท้ายยังเน้นความเรียบ แต่ดูทันสมัยด้วยไฟท้าย LED แบบพาดยาว ที่คั่นกลางด้วยชื่อแบรนด์ AION ขณะที่ช่องชาร์จไฟถูกติดตั้งไว้บริเวณแก้มขวา มิติตัวถัง AION N60 ความยาว 4,615 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,860 มิลลิเมตร ความสูง 1,673 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,775 มิลลิเมตร สำหรับภายในขณะนี้ยังไม่มีผลการเผยภาพออกมา แต่ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่า AION N60 จะมาแบบ 5 ที่นั่ง เน้นความสบายของผู้โดยสารด้วยเบาะ Zero Gravity พร้อมระบบนวดและจอสัมผัสกลางแบบลอยตัวขนาดใหญ่ และคาดว่าฟังก์ชันการใช้งานของจอกลางจะเหมือนกับรุ่นอื่นๆของ AION ที่รวมเมนูการตั้งค่าต่างๆไว้ในหน้าจอ นอกจากนี้ตัวรถยังถูกติดตั้งเซ็นเซอร์และระบบช่วยขับที่ครบครัน เช่น กล้องรอบคันและไลดาร์ เตรียมรองรับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ทางด้านขุมพลัง AION N60 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 134 แรงม้า แม้ยังไม่มีข้อมูลความจุแบตเตอรี่และระยะทางวิ่ง แต่คาดว่ารุ่นนี้จะเน้นความทนทานและต้นทุนการดูแลรักษาที่เหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์ โดย GAC วางตำแหน่ง AION N60 เป็นมินิแวนไฟฟ้าสำหรับงานบริการเช่น รถแท็กซี่หรือรถเช่า ซึ่งสอดคล้องกับการออกแบบภายในและสมรรถนะที่เน้นความประหยัดและความสบายเป็นหลัก การเปิดตัวอย่างเป็นทางการคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสแรกปี 2026 อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ